สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการสปอยเกม Hyperdimension Neptunia Re;birth 3 ตอนที่ 20 แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วก๊อปปี้กลับตัวกลับใจ มาทำงานขุดเหมืองที่ประเทศของบลัง แต่บลังก็ดูเหมือนจะยังไม่หายโกรธที่ก๊อปปี้มาทำลายบาซิลิคอมของบลังนะ ถึงแม้จะเสียหายไม่มากก็ตามที ตอนนี้ก็เลยเข้าตี้กับพวกสาวๆ จะมาจัดการกับก๊อปปี้แล้ว งั้นมาต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ภาพก็ตัดไปที่เหมืองใน dungeon นะ ดูเหมือนก๊อปปี้จะมีความสุขมากเลยนะ มีความกระตือรือร้นในการทำงานมาก ยากขออีกครับ แล้วก็มีเสียงระเบิดดังตามมาหลายๆ ครั้งเลย บึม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  พวกคนงานเหมืองก็ชื่นชมกันใหญ่ ว้าว ทรงพลังเหมือนเดิมเลยนะ งั้นช่วยจัดการหินที่อยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่า ก๊อปปี้ก็เต็มใจเลยล่ะ แน่นอนสิครับ เพื่อนรัก ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองครับ ยาก บึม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  คนงานก็ขอบคุณก๊อปปี้ใหญ่เลย แล้วก็รีบสั่งการให้ทุกคนมาช่วยขนหินออกไป ระหว่างทำก็เมาส์มอยกันไปด้วยนะว่า งานพวกนี้กลายเป็นของกล้วยๆเลยนะ ตั้งแต่ที่ท่านก๊อปปี้ย้ายเข้ามาทำน่ะ คนงานอีกคนก็บอกว่า นั่นน่ะสิ ตอนแรกนะ พอฉันเห็นเขานะ หัวใจฉันตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม นึกว่าจะโดนฆ่าตายซะแล้ว แต่ไม่นึกว่า สุดท้าย ท่านก๊อปปี้จะน่ารักขนาดนี้ ก๊อปปี้เขินเลย เฮ้ย ไอ้เจ้าพวกทึมพวกนี้ก็เหลือเกินจริงๆนะครับ ต่อให้ชมฉันยังไงก็ตามนะครับ พวกนายก็ไม่ได้ขึ้นเงินเดือนหรอกครับ โอ้ ความสุขที่ได้รับคำชื่นชม จากการทำลายล้างสิ่งต่างๆ และการที่ยังได้เสียงหัวเราะไปกับเพื่อนๆมากมายขนาดนี้ โอ้ ในที่สุด ฉันก็ได้ค้นพบสถานที่ที่ฉันรักแล้ว ฉันอยากจะอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตเลยละครับ คนงานก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยนะฮ่อฮ่อฮ่อท่านก็พูดเวอร์เกินไปแล้ว ท่านก๊อปปี้ คนงานอีกคนก็เสริมว่า แต่ผมพูดจริงๆนะ ถ้าเกิดท่านก๊อปปี้อยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วแล้วก็ พวกเราก็คงจะมีความสุขกันมากเลยล่ะ ก๊อปปี้อึ้ง นายพูดจริงเหรอครับ คนงานอีกคนก็เลยบอกว่า แหม ที่แกพูดแบบนั้นก็เพราะแก อยากจะให้ท่านก๊อปปี้ช่วยแกทำงานต่างหากใช่ไหมล่ะ คนงานคนนั้นก็บ่น ชี้เกลียดคนรู้ทัน แล้วทุกคนก็หัวเราะชอบใจกันอย่างมีความสุขมาก จนกระทั่งสาวๆโผล่มาเห็นฉากนี้บลังอึ้ง นี่มันอะไรกันน่ะ เนปเกียเลยบอกว่า พวกเขาดูเข้ากันได้ดีและก็มีความสุขกันมากเลยนะคะ หนูคงจะต้องรู้สึกแย่มากแน่ถ้าเกิดเข้าไปทำลายพวกเขาตอนนี้นะคะ แล้วก๊อปปี้อยู่ดีๆก็เปลี่ยนโหมด แต่ว่านะครับพูดกันตรงๆนะครับพวกนายฉันน่ะคงไม่สามารถที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปได้ตลอดชีวิตหรอกนะครับ คนงานทุกคนตกใจ ฮะทำไมกันล่ะพวกเราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่นา อีกคนก็ถามว่า หรือจะเป็นเพราะพวกเจ็ดนักปราชญ์นั่น ไม่เอาน่า ท่านก๊อปปี้ไม่จำเป็นต้องกลับไปอยู่กับพวกคนใจร้ายแบบนั้นหรอกนะ คนงานอีกคนก็เห็นด้วย ใช่เลยอีกอย่างนะถ้าเกิดท่านก๊อปปี้ขยันทำงานอย่างหนักแล้วก็นะ ฉันมั่นใจเลยว่าเลดี้บลัง ต้องยกโทษให้ท่านแน่ ก๊อปปี้ตอบ ฉันรู้ครับ ฉันรู้ซึ้งเข้าไปถึงก้นบึ้ง ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกในหัวใจของฉันเลยล่ะครับ ว่าคำพูดของพวกนายน่ะเป็นความจริงครับ แต่ว่า ถึงจะเป็นอย่างนั้น พวกเจ็ดนักปราชญ์เป็นเพื่อนของผมมานานแสนนานแล้วล่ะครับ พวกเราได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอดเลยครับ ผมก็คงจะไม่สามารถพูดได้นะครับว่าพวกเขาเป็นคนดี มันก็มีเหมือนกันแหละครับช่วงเวลาที่พวกเราทะเลาะกันนะครับ แต่ว่าถ้าผมคนนี้ยอมจำนน พ่ายแพ้ให้กับพวกเทพธิดา มันก็จะเป็นการกระทำที่แสดงถึงการทรยศต่อพวกพ้อง ซึ่งผมไม่อาจจะทำแบบนั้นได้หรอกครับบลังก็ยิ้มแรงเลย อย่างน้อยแกก็รู้สถานะของตัวแกดีสินะ ก๊อปปี้เลยบอกว่า หืมเธอมาแล้วแล้วครับเทพธิดา บลังตอบ ฉันจะให้แกชดใช้ ที่บังอาจมาทำลายบาซิลิคอมของฉัน ก๊อปปี้บอก ก็คงจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะครับ แต่แน่นอนแล้วครับ ฉันจะไม่ยอมพ่ายแพ้ให้กับคนแบบเธอแน่ครับ คนงานร้อง เดี๋ยวก่อนครับเลดี้บลัง ได้โปรดเถอะครับ คนงานอีกคนก็ขอร้องด้วย ท่านก๊อปปี้น่ะเป็นคนที่ดีมากเลยนะครับ พวกเราพูดจริงนะครับ ได้โปรดเถิดเลดี้บลัง อีกคนก็เสริม ใช่เลยครับ ผมไม่เคยเห็นใครคนไหนที่จะมีความสุขมากขนาดนี้ ในขณะที่พวกเราระเบิดหินเลยนะครับ เลดี้บังได้ยินขนาดนี้ แทนที่จะรู้สึกเห็นใจสงสาร แต่ไม่เลย กลับอารมณ์ขึ้นพุ่งปรี๊ดเลย โอ้ย ไอ้พวกเทิมประชาชนชาวโลวีไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นเพื่อนกับไอ้พวกเจ็ดนักปราชญ์หรอกนะ neptune เลยแซว แหมแหมแหม คนอย่างเธอน่ะ มีสิทธิ์พูดอะไรแบบนั้นด้วยเหรอยะ บลังเลยตอบ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ไม่ใช่เวลาจะมาฟื้นฝอยหาตะเข็บนะ เรื่องในอดีตก็ให้มันจบๆไปแซ่ คุณผู้ชม ก็คงจะหมายถึงอดีต ตอนที่บลังให้ไอ้เจ้าแบดได้เป็นถึงรัฐมนตรีแล้วนะ <laughs> ก๊อปปี้บอกว่า พวกนาย ฉันรู้สึกซาบซึ้งมากเลยนะครับ เพื่อนรักของฉัน แต่ว่าได้โปรด ถอยออกไปก่อนเถอะครับ ฉันไม่อยากให้พวกนายต้องมาได้รับบาดเจ็บ เพราะการต่อสู้ของฉันนะครับ คนงานเลยบอกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราหรอกนะ อีกคนก็ถามว่า ท่านจำเป็นต้องต่อสู้จริงๆหรอ เพื่อนรัก ก๊อปปี้ตอบ ใช่แล้วล่ะครับ มันเป็นสิ่งที่ฉันไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปแล้วล่ะครับ เฮ้ย พวกนาย จะว่าอะไรไหมครับ ถ้าฉันจะขอพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ คนงานรีบตอบ ไม่นะ ท่านหัวหน้า ท่านอย่าพูดคำว่า ครั้งสุดท้าย แบบนั้นสิ พวกเราใจคอไม่ดีเลย ก๊อปปี้ก็บอกว่า ฟังฉันเถอะนะครับ แม้แต่ตอนนี้เอง ฉันก็ยังมองว่า พวกเจ็ดนักปราชญ์น่ะเป็นพวกพ้องของฉันนะครับ คนงานก็ตอบ นั่นสินะ ก๊อปปี้พูดต่อว่า แต่ว่านะครับ ถ้าเกิดพวกเจ็ดนักปราชญ์เป็นพวกพ้องของฉันแล้วแล้วก็ นั่นก็จะยิ่งทำให้พวกนายและฉัน เป็นเพื่อนรักเพื่อนแท้เพื่อนตายกันสุดๆเลยยังไงล่ะครับ คนงานตอบ พวกเราก็รู้สึกแบบเดียวกันกับที่ท่านก๊อปปี้รู้สึกเหมือนกันนะบลัมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วอ้อยนี่พวกแกจะทำให้มันยากมากขึ้นไปอีกทำไมเนี่ยรีบทำให้มันจบได้แล้ว แล้วบลัมก็แปลงร่างพร้อมกับความเกรี้ยวกราดนะแล้วสั่งให้พวกสาวๆแปลงร่างด้วยเหมือนกัน neptune ก็แปลงร่างพอกลายเป็น Purple Heart ก็พูดว่า นี่มันเละเทะไปหมดแล้วนะตอนนี้พวกเรากลายเป็นตัวร้ายไปซะแล้วสิ ไอริสก็บอกว่าเป็นตัวร้ายก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่จ๊ะ ฉันก็ไม่เห็นจะอยากเป็นเทพธิดา ผู้ประดุงความยุติธรรมไร้สาระอยู่แล้วละจ้า เนปเกียร์พูด พวกเรา คงไม่จำเป็น ต้องบังคับฝืนใจให้สู้ถ้าเกิดพวกเราไม่อยากจะสู้ใช่ไหมคะบลัมฟิลขาดเลย พวกเราเดินทางมาไกลถึงขนาดนี้แล้วนะ ดังนั้นอย่ามาบ่นให้ฉันได้ยินอีกเป็นอันขาด ตอนนี้นะ ถ้าเกิดฉันสั่งให้พวกเธอกระโดดพวกเธอก็ต้องถามว่าให้กระโดดสูงแค่ไหนเข้าใจไหม ก๊อปปี้ก็พูดลา เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะครับเพื่อนรัก เข้ามาเลยครับ พวกเทพธิดา คุณผู้ชม ต้องต่อสู้กับก๊อปปี้จริงๆหรอเราไม่อยากกลายเป็นตัวร้ายเลยแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องไปให้ถึงที่สุดนะใช้ท่าประสานร่างสุดท้ายของ neptune กับพูลลุตจัดการซะเลย
行くわよ、プルル。とどめは二人で。これくらいでいいのかしら。イメージ映像ね。
พอก๊อปปี้พ่ายแพ้นะ อ๋อ <laughs> ฉันแพ้แล้วสินะครับ แต่ว่า ฉันน่ะ ไม่เสียใจหรอกนะครับ เพราะหัวใจของฉันน่ะ ยังรู้สึกถึงกำลังใจ ที่พวกนายส่งมาให้ฉันอยู่เลยแล้วครับ คนงานก็พูด ไม่นะท่านก๊อปปี้ ก๊อปปี้พูดต่อ โอ้ พวกนายครับ ฉันทำให้พวกนายต้องมาเห็นภาพที่ไม่น่าดูแบบนี้เข้าแล้วสินะครับ ฉันพูดโม้เอาไว้ซะเยอะเลยครับ แต่ว่านี่ก็คงเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นสินะครับ คนงานก็รีบบอกต่ออย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลยนะใครก็ได้ รีบเอากล่องเครื่องมือซ่อมแซมมาให้ฉันที ก๊อปปี้ก็ยังฝืนพูดต่อไป มันก็ ไม่ได้เป็นชีวิตที่แย่เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ เพราะตอนนี้ฉันก็กำลังจะตาย ในขณะที่ฉันถูกห้อมล้อมไปด้วยเพื่อนรักของฉันสินะครับ คนงานไม่ยอมอย่าพูดเหมือนกับว่าท่านจะยอมแพ้แล้วแบบนี้สิพวกเราจะสร้างคุณขึ้นมาใหม่เองแล้วหลังจากนั้นนะ ก๊อปปี้พูดต่อ ลาก่อนนะครับ เพื่อนรัก ทุกคน ขอบคุณนะ คนงานพยายามเรียกท่านก๊อปปี้ไม่นะท่านก๊อปปี้ ไม่ ผู้รุษก็บอกว่า ก๊อปปี้ที่น่าสงสารบลังตอบน่าสงสารกับโตดแซ่ฉันชนะแล้วทำไมฉันถึงรู้สึกหงุดหงิดแบบนี้ฟะ เนปเกียร์ถาม พวกเราควรจะทำยังไงต่อไปดีคะพี่ neptune แล้วก็มีเสียงคนงานพูดขึ้นมาว่าบ้าชะมัดนี่น่ะทั้งหมดเป็นความผิดของพวกเทพธิดา คนงานอีกคนก็บอกเดี๋ยวก่อนสินี่มันไม่ใช่ความผิดของเลดี้บลังหรอกนะไม่ใช่หรอกนะใช่ไหม อีกคนก็บอกว่า แต่ ท่านก๊อปปี้เขา เนปเกียร์เลยพูดต่อว่า พวกเขากำลังมองมาที่พวกเรา อย่างกับว่าพวกเขากำลังจะสาปแช่งพวกเรา ไปชั่วกับชั่วกันเลยนะคะ neptune เลยบอกว่า
こういう時は
ในเวลาแบบนี้นะ
逃げろ限る。
วิธีการที่ดีที่สุดก็คือวิ่งวิ่งวิ่งหนีไป พึ่งหนีไปลูกบ๊ายบายนะบลังโชคดีนะ จัดการต่อไปด้วย ผู้รุษก็บอกว่าใช่เลยโชคดีนะ เนปเกียร์ก็พูดไว้โอนี่จังอย่าทิ้งหนูไว้คนเดียวแบบนี้สิคะบลังอึ้ง
おい、待てよ。
เฮ้ย
全部私に押し付けるのかよ。
เดี๋ยว นี่พวกเธอจะทิ้งให้ฉันจัดการที่เหลือนี่คนเดียวเหรอ น้อย
てめえら、
ก็ได้
いつまでもメソメソ泣いてんじゃねえ。
เฮ้ย ไอ้พวกเซอร์เบอร์พวกแกจะเสียเวลาร้องไห้อีกนานไหมฮะงานการไม่มีจะทำกันหรือยังไงถึงมาใช้ชีวิต slow life กันแบบนี้ฉันจะสั่งสอนพวกแกเองว่าการเป็นประชาชนชาวโลวีน่ะมันเป็นยังไง หลังจากช่วยบลังเสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่เบลคนเดียวแล้วนะคุณผู้ชม งั้นไปช่วยเบลกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ภาพก็ตัดมาที่ลีนบ็อกซ์นะ neptune กับพูโรรุสก็บ่นๆแหละเพราะลีนบ็อกซ์น่ะมันค่อนข้างไกลเดินทางไม่สะดวกเลย พูโรรุสเดินไม่ไหวแล้วจะขอนั่งแต่เนปเกียร์ก็บอกว่า เดี๋ยวนั่งที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวพวก monster จะโผล่มา และโจมตีพวกเราได้นะคะ neptune บอกว่า นั่งตรงนี้คงไม่เป็นไรหรอกนา พวกเราใกล้จะถึงเมืองแล้วนี่ไม่น่าจะมีพวกมันอยู่แถวนี้แล้วล่ะ สุดท้ายพวกสาวๆก็จะนั่งพักกันละก็กำลังเล็งๆจะนั่งตรงไหนดีนะ แล้วก็มีเสียงเหมือนอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในพุ่มไม้นะ เนปเกียก็สงสัย ฮึ ปรากฏว่าเป็น monster อะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม เราจะเรียกว่ามอนเอก็แล้วกันนะ พอเนปเกียเห็นก็ทำหน้าตกใจขั้นสุดอ้าปากค้างเลย <laughs> neptune เห็นเนปเกียทำหน้าแบบนั้นก็เลยถาม เป็นอะไรน่ะทำไมทำหน้าตาเหมือนโดนหวยกินแบบนั้นล่ะ นั่งลงได้แล้วนะ เนปเกียก็บอกว่า เออ ข้างหลังพี่ๆนะคะ ภาพก็ตัดไปที่มอนเอเลยนะแล้วเหมือนว่าพอต่างฝ่ายต่างเห็นหน้ากันก็จะต่างฝ่ายต่างตกใจซึ่งกันและกันนะ neptune เลยถาม นี่มันตัวอะไรนะ เนปเกียร์รีบบอกมันดูอันตรายมากเลยค่ะ รีบมาทางนี้เร็วค่ะ เร็วเร็ว มอนเอก็ร้องจี๊ดจี๊ดจี๊ดใส่สาวๆไปนะ neptune เลยบอกว่า อี มันร้องแบบนั้นทำไมนะ หรือว่ามันต้องการจะสู้กับพวกเรา งั้นถ้าแกอยากจะสู้แกก็จะได้สู้นะ พูรุรุตก็ร้อง น่าขยะแขยงจังเลย เนปเกียร์บอก หนูไม่ค่อยอยากจะสู้กับมันเลยค่ะ แล้วเบลก็โผล่มาพอดีนะดิฉันไล่ตามพวกแกทันแล้วสินะคะ โอ้ พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่กันหรอคะ พูรุรุตรีบตอบพวกเราอยากจะมาช่วยนะแต่ว่า มอนเอกก็ยังร้องกิ๊ดกิ๊ดต่อไป neptune ถาม เบล นี่มัน monster อะไรกันแน่เนี่ยฉันไม่เคยเห็นอะไรที่มันน่าเกลียดน่ากลัวตัวระบาดแบบนี้มาก่อนเลยนะ เบลตอบเดี๋ยวดิฉันอธิบายทีหลังก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้มาช่วยดิฉันก่อนเลยค่ะ โพรุรุตก็ตอบว่า อี ฉันไม่อยากแตะต้องมันเลย
プラネキングの調査として
ก็ตัดเข้าฉากต่อสู้ พวกสาวๆก็จัดการพวกมอนต่างๆนานาได้สำเร็จ
でもド M の変態。
เบลบอก พวกเรายังจัดการมันได้ไม่สำเร็จหรอกค่ะ พวกมันมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปค่ะ neptune ก็ตกใจ พวกนี้มันอะไรกันเนี่ยฉันต้องการคำอธิบายที่รู้เรื่องมากกว่านี้นะยะ เบลตอบดิฉันก็ต้องการคำอธิบายเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเบลก็แปลงร่างกลับนะบอกว่า หลังจากที่รีบกลับมาที่ประเทศของดิฉันนะคะ พวก monster พวกนี้ก็ได้เริ่มอาละวาดแล้วล่ะค่ะ ดิฉันก็พยายามจะไล่ล่าพวกมันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ เนปเกียร์ก็ถามว่า หรือนี่จะเกิดจากพวกเจ็ดนักปราชญ์กันคะ เบลก็ตอบว่า มันก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะคะ พูรุรุตบอกว่า มันฟังดูเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น จะเป็นความผิดของพวกเจ็ดนักปราชญ์หมดเลยนะ neptune เห็นด้วย ใช่แล้วล่ะ ดังนั้นนะ ไม่ว่าจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น พวกเราก็จะโยนความผิดทั้งหมดไปให้พวกนั้นกันเถอะนะ ง่ายดี เนปเกียร์ถามต่อ แล้วพี่รู้หรือเปล่าคะ ว่ายังมีพวกมันพวกนี้อยู่อีกไหม เบลตอบว่า รู้ค่ะ ดิฉันได้รับการยืนยันทั้งหมดเกินกว่า10เลยแล้วค่ะ แต่โชคยังดีนะคะ ที่พวกมันก็ไม่ได้ชั่วร้ายสักเท่าไหร่ค่ะ ดังนั้นความเสียหายก็เลยมีแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ อย่างไรก็ตาม พวกมันน่ะ มีความทนทานสูงมาก และวิ่งหนีได้รวดเร็วมากค่ะ ดังนั้นพูดตามตรงนะคะ ดิฉันก็ตามมันไม่ค่อยจะทันด้วยค่ะ neptune พอได้ยินแบบนั้นก็เลยรีบตอบว่า อย่างนั้นสินะ แย่จังเลยนะ เบล งั้น โชคดีนะ ลาก่อนจ้า เบล พูรุตก็เสริม ลาก่อนนะ เนปเกียร์ก็งง ฮึพี่พูรุรุตพี่ neptune เบลก็งงด้วย เดี๋ยวก่อนค่ะ พวกเธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะมาช่วยเหลือดิฉันหรอกเหรอคะ neptune ตอบ จริงๆแล้วพวกเราก็กะจะมาช่วยแหละ แต่ เธอก็รู้นี่ เธอกำลังคิดเหมือนฉันไหม B1 พูรุรุตเสริมว่า ฉันก็กำลังคิดเหมือนเธอนะ B2 ต้องสู้กับพวกมอนที่น่าขยะแขยงแบบนั้น ฉันขนลุกไปหมดเลยละจ้า เนปเกียร์เลยบอกว่า หนูเริ่มจะเห็นด้วยแล้วนะคะ พวกนั้นน่ะทำให้หนูรู้สึกขยะแขยงแบบสุดๆ อย่างที่หนูไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยละค่ะ เบลเลยบอกว่า ดิฉันก็ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกนั่นด้วยเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ดังนั้นนะคะ มาช่วยดิฉันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ neptune เลยตอบว่า แต่ว่า ถ้าเกิดไอ้พวกนั้นมันอยู่แต่ในลีนบ็อกนะ พวกเราก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมันนี่นา เบลเลยบอกว่า ถ้าดิฉัน ไม่สามารถจะหยุดพวกมันไว้ที่นี่ได้ พวกมันอาจจะอพยพไป neptune ก็ได้ค่ะ พูรุรุตกรีดร้อง อี ไม่เอาแบบนั้นนะ เบลเลยบอกว่าเข้าใจกันแล้วสินะคะ งานก็ตกลงตามนี้ค่ะคุณ B1 B2 neptune ก็บ่นบ่นบ่น ชี้มีแต่เธอเท่านั้นแหละนะที่จะยื่นข้อเสนอที่พวกเราไม่อาจจะปฏิเสธได้ฉันคงจะไม่สามารถต่อกรกับผู้ที่ฉลาดรอบรู้แบบเธอได้เลยนะ เบล เบลตอบดิฉันจะถือเป็นคำชมก็แล้วกันนะคะ เนปเกียร์ถามต่อว่า พวกเราก็จะช่วยอยู่หรอกนะคะแต่ว่า จากที่พี่เบลเล่าให้ฟังเนี่ยพวกมันก็จะเอาแต่วิ่งหนีอย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะ เบลตอบใช่แล้วค่ะ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าดิฉันยอมแพ้ที่จะกำจัดพวกนั้นทีละตัวทีละตัวแล้วล่ะค่ะ ใครก็ตามที่เป็นคนปล่อยพวกมันออกมาจะต้องอยู่ที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นดิฉันก็เลยคิดว่าจะตามร่องรอยไปหาหัวหน้าพวกมันยังไงล่ะคะ neptune ก็บ่นกระปอดกระแปด พวกเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะฮะ อ้อยกัดได้นะรีบทำให้มันเสร็จๆไปดีกว่าพวกเราจะได้กลับบ้านสักที่ พูรุรุตก็บ่นด้วย ฉันไม่อยากทำเลย คุณผู้ชมครับขอจบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วมาพูดคุยกันนะครับคลิปหน้ามาติดตามกันต่อสิว่าพอตามร่องรอยพวกมอนไปแล้วจะได้เจอเข้ากับพวกหัวหน้าพวกมันหรือเปล่า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ